พวกเราต้องช่วยกันทำงาน
สาผู้อำนวยการสำนัก ป้องกันและรักษาป่าและฟื้นฟูป่ากรมไม้ขออนุญาตได้มาตรวจเยี่ยม ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็มาติดตามศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในนะครับภายใต้การนำของท่าน
หลักฐานต่างๆเนี่ยกระทำขึ้นโดยมิชอบอยู่ผู้เสียหายในเรื่องนี้มาด้วยนะครับด้านมาด้านต่างด้วยแต่ ทาง ป้านะครับซึ่งเป็นผู้ที่ถูกที่อยู่ในใต้อยู่นะครับแล้วก็จะได้ขออนุญาตนำเรียนให้ท่าน
มันจะต้องมีสค1แค่2รายเล็กๆคือกรณีตรงนี้ฮะ ขอสำเนามาแล้วมันกลายเป็นว่าไปอยู่ริมทะเลประมาณกี่ปีนะ
หลังจากพ่อผม
นะครับได้มอบหมายให้ทางท่านพันตำรวจเอกอังกูลคล้ายคลึง การทำงานของเราตอนนี้ทำงานในทุกพื้นที่ที่มีปัญหา
เรื่องที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ การ ไต่สวนสอบสวนแล้วนะครับ หลายเรื่องนะครับแล้วก็ในเขตในส่วนของอุทยานเองของกรมป่าไม้เองนะครับ ตั้งแต่ต้นแล้ว
ทาง เจ้าหน้าที่ของพวกเราทุกฝ่ายเนี่ยนะครับพยายามที่ ก็ต้องลงมาพื้นที่นะครับแล้วก็มาก็คงจะต้อง มีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ภาคเอกชน นะครับถ้าเผื่อที่เราได้มีการวางไว้
ได้
ครับ
ทางคุณป้าอยากจะให้ทาง พูดเรื่องความปลอดภัย
หมายด้วยครับผมครับตรงนี้ก็เต็มที่ครับ ไปบุกรุกพื้นที่ตัวเองยังไงนะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกนะครับเดี๋ยว
ไม่ได้ใช้เงินทองอะไรแล้ววันนี้ก็น่าจะต้องมีการแจ้งความหรือลงปจวไว้เป็นหลักฐาน
นะครับมันไม่รู้จะออกโฉนดได้ยังไงเนี่ย เนี่ยชันมากยืนยังไม่อยู่
ว่ายักษ์เลย ใบใหญ่มาก
ที่น้ำมันขึ้นนะฮะ ตามที่
เจริญโทห้าท่านก็ได้ว่าท่านครับจำแม่ที่ได้เขาเรียกว่าผู้ว่าทำข้าว
ที่พอเห็นออก
ภายนอก นี่ตั้งกี่ปีแล้วครับ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า
ขยายลงมาตั้งนี่ ใช่ครับ ไม่เดี๋ยวพาอยู่ครับ
บอกได้เลยว่า ไม่เกี่ยว
ยื่นตัว